กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมกับรถหล่อๆนะครับผมสวัสดีครับวันนี้พบกับบี้เดอะแบงค์นะครับผมวันนี้แบงค์ก็จะพามาดูนะครับเจ้าตัว Ranger Stormtrak สี่คูณสอง นะครับผมคันนี้นะครับราคาค่าตัวนะครับหนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับแต่ที่จะพามาชมพามารีวิวกันก็คือชุดแต่งแบบนี้นะครับที่แถมให้ลูกค้าทั้งหมดเลยนะครับผมเจ้าตัว Ranger Stormtrak สี่คูณสอง ตัวนี้นะครับตัวนี้คันนี้มากับเครื่องยนต์นะครับ สองจุดศูนย์ ครับ เทอร์โบ bi-turbo นะครับผมแรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้าครับแรงบิดที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรนั่นเองนะครับผมคันนี้ก็ยังมี Ford Pass เหมือนมาสั่งสตาร์ทรถได้นะครับสั่งสตาร์ทรถผ่านมือถือปลดล็อกรถล็อกรถผ่านมือถือได้นะครับดู location ตัวรถนะครับผมดูอายุการใช้น้ำมันเครื่องนะครับผมว่าใช้งานได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับผม เดี๋ยวแบงค์จะพามาดูนะครับชุดแต่งอันนี้แบงค์แต่งอะไรให้ลูกค้าไปบ้างนะครับผมก่อนอื่นเลยครับเริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับอันนี้เราจะ มองดูจากด้านหน้านะครับมองยังไงก็ไม่ใช่ตัว Stormtrak แล้วนะครับผมคันนี้เลยนะครับก็ นี่ครับกระจังหน้าหล่อๆใหญ่ๆนะครับที่เป็นโลโก้ครับ เอฟ โอ อาร์ ดี นะครับตัวนี้จะเป็น จะอยู่ในพี่ใหญ่ก็คือเจ้าตัว Raptor แต่ Raptor เนี่ยราคาล่อเข้าไปล้านเจ็ดเกือบล้านแปดละแต่คันนี้แค่ล้านสองได้เครื่องยนต์ตัวเดียวกันเกียร์ตัวเดียวกัน นะครับแล้วก็อะคริลิกด้านหน้านะครับคำว่า Ranger นะครับอันนี้ก็ใส่ไปด้วยนะครับผมแล้วก็มีสกู๊ปนะครับไม่ใช่สกู๊ปครับผมเขาเรียกว่าเป็นช่องระบายเหมือนช่องระบายลมครับอันนี้ก็ติดไปให้เหมือนเจ้าตัว Raptor เลย คันนี้มองข้างหน้าก็คือ Raptor ดีๆเองนะครับ ถัดมาด้านล่างนะครับผมนี่ครับผมอันนี้ชุดกันชนด้านหน้านะครับเราเปลี่ยนเลยนะครับอันนี้เราไม่ได้ครอบเข้าไปนะครับเราถอดกันชนเดิมของเจ้าตัว Stormtrak ออกนะครับแล้วก็ใส่กันชนของตัว Raptor เข้าไปนะครับผมเซ็นเซอร์ยังอยู่เหมือนเดิมครับใช้งานได้อย่างเดิมนะครับผม อ่าแล้วอีกหนึ่งอย่างที่เด่นนะครับราคาล้านสอง หนึ่งล้านสองแสน เก้าหมื่นสี่พันบาทแต่ได้ไฟ Matrix แอล อี ดี ที่อยู่ในตัวท็อปขับสี่จะมีรุ่นเดียวนะครับที่เป็นตัวขับสองแล้วได้ตัวไฟ Matrix แอล อี ดี นะครับไฟ Matrix แอล อี ดี ถามว่าตัวนี้มันดียังไงผมบอกเลยครับเวลาลูกค้านะครับ ไปต่างจังหวัดเนี้ยครับเราไม่ต้องไปเปิดปิดไฟสูงเองแล้ว เวลาเราขับไปที่มืดๆแล้วไม่มีรถสวนมานะครับเจ้าตัวไฟอัจฉริยะตัวนี้นะครับเขาจะสามารถ เปิดไฟสูงเองได้เปิดไฟสูงแล้วก็ลดแสงเพิ่มแสงอัตโนมัตินะครับผม ครับผมเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันบ้างนะครับ นี่นะครับด้านข้างเราก็ใส่ซุ้มล้อนะครับของเจ้าตัว Raptor ให้ด้วยอันนี้ก็จะเป็นชุด Raptor เลยด้านหน้าแล้วก็ซุ้มล้อนะครับผมที่เด่นๆอีกอย่างนะครับนี่ช่วงล่างเลย เดิมๆของเจ้าตัว Stormtrak ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าล้อจะได้ขนาด ยี่สิบ นิ้วอยู่แล้วแต่คันนี้มันไม่สวยออฟมันไม่ลึกมันไม่เด่นลูกค้าก็เลยอยากได้แม็กเป็นแวมไพร์นะครับผมแล้วก็ตัวนี้ออฟเซ็ตจะลบสิบแปดนิ้วครับอ่ะลบลบสิบแปดครับแล้วก็ยางนะครับเป็นยางของ Leader สามสิบสาม ทำให้ตัวรถเนี่ยยิ่งได้ยางสามสิบสามเข้าไป มันก็ทำให้ล้อเนี่ยใหญ่ขึ้นแล้วก็กว้างออกมาขึ้นแล้วก็หนาขึ้นครับทำให้รถตัว ตัวรถนะครับมองดูอ่ะมันสูงขึ้นครับผมขับขี่ง่ายด้วยครับต่างจังหวัดกลางคืนนี่ครับหรือว่าจะไปลุยตามป่านะครับ ตอบโจทย์ได้ดีมากตัวนี้นะครับแล้วอันเนี้ยก็คือยกสูงเพิ่มอีกสองนิ้วนะครับผม แล้วก็ใส่ลูกหมากกันโคลงนะครับแล้วก็มีเสริมปีกนกเข้าไปนะครับทำให้ช่วงล่างนะครับดียิ่งขึ้นนะครับขับบังคับสบายมากขึ้นนะครับผม ครับเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันบ้างครับด้านข้างนะครับเราก็ใส่คิ้วกันสาดนะครับตัวนี้ก็เป็นของศูนย์ไปเลยนะครับผม ตัวราวหลังคาตัวนี้เจ้าตัว Stormtrak ก็บอกนะว่า เดิมๆเขามีอยู่แล้วเราไม่ต้องอายุเขาเลยเดิมๆมีอยู่แล้วแล้วก็ใช้งานได้ดีด้วยครับผมเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันสักนิดนะครับนี่ ด้านในนะครับคุมโทนนะครับเบาะหนังนะครับผมคุมโทนดำด้ายแดงนะครับจะเป็นจุดเด่นของเจ้าตัว Stormtrak ก็คือดำด้ายแดงนะครับผมแล้วก็พวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหน้าจอขนาด สิบสอง นิ้วนะครับ Sync โฟร์ เอ กลางตัวตัวกลางนะครับจอกลางเป็นสัมผัส ขนาด สิบสอง นิ้วเช่นกันนะครับผมได้เกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดไปเลยนะครับผม เบาะก็ยังเป็นเบาะปรับแปดทิศทางอีกนะครับเบาะไฟฟ้า ครับผมเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันบ้างนะครับด้านท้ายนะครับ จุดเด่นของเจ้าตัว Stormtrak แบงค์ต้องบอกเลยว่า roll bar เนี่ยเขาจะสามารถเลื่อนได้นะครับ อันนี้เป็น roll bar ที่เดิมๆจากโรงงานเลยเราสามารถเลื่อนมาสุดท้ายได้แล้วก็เลื่อนไปด้านหน้าชนจนสุดได้เอาไว้บรรทุกเวลาเราบรรทุกของที่มันเกินจากกระบะท้ายถ้าไม่งั้นเราต้องเอาออกไปด้านด้านหลังซึ่งโดนตำรวจจับแน่นอนแต่อันเนี้ยเราสามารถพาดกับเราหลังคาด้านบนซึ่งทำให้ไม่เกินกับตัวรถไป เท่ากับไม่โดนจับอันนี้ครับผมส่วนข้อดีนะครับ ด้านท้ายนะครับ ไฟท้ายก็ยังเป็นไฟท้าย signature นะครับเป็น แอล อี ดี เต็มดวงนะครับ เป็นรถราคาล้านสองแต่ได้ เขาเรียกว่าได้ฟังก์ชันทั้งหมดของตัวขับสี่มาใส่เลย โดยที่ไม่ต้องไปถึงล้านห้าล้านเจ็ดได้ครบเช่นกันนะครับกล้องมองหลังนะครับก็จะอยู่ตรงโลโก้เช่นกันนะครับอันนี้ใส่แผ่นปิดฝาท้ายครับ เอฟ โอ อาร์ ดี สีดำนะครับ ตัวนี้ลูกค้าก็สามารถสั่งได้นะครับว่าอยากจะได้เป็นสีดำหรือสีขาวตัดกระดำได้หมดเลยแต่นี้ลูกค้าอยากได้แบบดำล้วนนะครับ อ่า แล้วก็อีกหนึ่งอย่างครับอีกหนึ่งอย่างก็คือตัวเจ้าตัว roller roller ตัวนี้ต้องบอกกับลูกค้าสั่งติดเพิ่มเติมนะครับอันนี้ไม่ได้อยู่ในของแถมเพราะว่าอันนี้ลูกค้า อยากได้ก็เลยเสริมจ่ายเพิ่มขึ้นมานะครับ ครับ กันชนหลังนะครับนี่กันชนหลังก็เป็นของค่ายแฮมเมอร์นะครับตัวนี้ก็จะมีไฟถอยให้ด้วยตัวนี้ใช้งานได้จริงนะครับเพิ่มหูลากได้นะครับแล้วก็ตัวลากเรือแล้วนี้เราก็สามารถต่อได้เพิ่มเพิ่มเติมได้เลย ตัวนี้ก็แข็งแรงนะครับผมเป็นของค่ายแฮมเมอร์นะครับต้องบอกก่อนว่า Ford กับแฮมเมอร์นี่ก็เป็นของคู่กันมานานมาก ก็ส่วนใหญ่รถ Ford ที่แต่งไปก็จะเป็นแฮมเมอร์เพราะหนึ่งแฮมเมอร์เนี่ยผมบอกเลยว่าเหล็กทนแล้วก็ไม่ค่อยเป็นสนิม ถ้าเป็นไปใส่ของยี่ห้ออื่นๆเงี้ยเคยมีลูกค้ามาว่ามันไม่ค่อยแข็งแรงแล้วก็มีเป็นสนิมก็มีนะครับผม ครับ ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจออกรถราคา หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับผมแล้วก็อยากได้ชุดแต่งจัดเต็มแบบนี้นะครับหรือว่าอยากเป็นดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้า นะครับ สี่สิบแปด งวดนะครับหรือว่าจะเป็นดูอ่าต้องอยู่ขึ้นอยู่กับเงินดาวน์ลูกค้าด้วยครับถ้าดาวน์มากกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับผมหรือว่าอยากจะได้แต่งหล่อๆแบบนี้เลยโดยที่แบงค์แถมให้ก็ได้นะครับแบงค์ขออนุญาตทิ้งเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า นะครับผมหรือว่าลูกค้าท่านใดนะครับอยากจะทดลองนะครับขับเจ้าตัว Storm Stormtrak ก่อนไม่เคยลองขับก็ walk in เข้ามาหาแบงค์ได้ที่ Ford RMA ราชพฤกษ์พระรามห้านะครับหรือว่าถ้าอยู่บริเวณกรุงเทพปริมณฑลสามารถโทรเข้ามาให้แบงค์เอารถไปให้ test drive ได้ที่บ้านหรือที่ทำงานนะครับผมสำหรับวันนี้แบงค์ก็ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ